เฮ้ยมาสมัครทหารนะว่าโห เอาสวัสดีเพื่อน เพื่อนเลย เป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน เอาเพื่อน กูก็มา เฮ้ยนุ๊ก เออ เออดีแล้ว พวกมันพวกมัน
นุกธนดลป๊ายปายโอริโอ บุกขึ้นเวทีลิเกคณะชื่อดังอย่างศรรามน้ำเพชรเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าถูกใจเหล่าบรรดาแม่ยกกันสุดๆเรียกได้ว่าไม่มีใครรู้จักคณะลิเกศรรามน้ำเพชรกันเลยทีเดียวละค่ะล่าสุดเนี่ยก็ได้ดึงตัวศิลปินชื่อดังอย่างนุ๊กปายหรือนุ๊กธนดลและป๊ายปายโอริโอหรือป๊ายปายฉัตรนภาได้มาขึ้นเวทีลิเกคณะศรรามน้ำเพชรด้วยงานนี้ทำเอาถูกใจเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะโดยล่าสุดค่ะทางด้านนุ๊กธนดลเนี่ยก็ได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้บุกขึ้นเวทีคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าขอบคุณงานลิเกร้องนักร้องรำด้วยครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสำนักที่เอ็นดูนุ๊กปายครับยินดีและขอขอบคุณทีมแบงค์ศรรามเบลและพี่เต๋าที่ได้ร่วมงานกันครับสนุกมากๆได้ลองเล่นลิเกขอบคุณช่อกำลังใจทุกๆช่อที่มอบให้นะครับขอบคุณหน้าเวทีมาส่งกำลังใจเยอะมากและขอบคุณทุกๆยอดใน stream live ที่มาสนุกด้วยกันนะครับฝากนุ๊กธนดลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะร้องลิเกหรือเล่นตลกเนี่ยทำเอาทั้งสองคนทำถึงมากๆถูกใจเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกกันเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
ลำอะไรกัน ลำอะไรกัน นะอยากเล่นกับนุ๊กปายครับ ไม่ต้อง น่ารักดีครับ เราเล่นยังไงล่ะเราเคยเล่นยังไงเราเคยเล่นอย่างนั้น ครับ ถามเขา เฮ้ย ไปเพื่อนเฮ้ยมาสมัครทหารนะว่าโห เอาสวัสดีเพื่อน เพื่อนกันเพื่อนกัน เอาเพื่อน กูก็มา เฮ้ยนุ๊ก เออ เออดีแล้ว เอ้า ไปเพื่อนกูมา ฮะ กูก็มา เออ ไปเพื่อน พวกมันพวกมันเพื่อนไปเพื่อน เอ้านุ๊กมาด้วยเพื่อน มาด้วย เอ มายืนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเออ นุ๊กนุ๊กเราค่อยคุยกันเพื่อน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหนี่เป็น
มึงเป็นจ่าไม่เกี่ยว กูเพื่อนกันกูเพื่อนกันไอ้เพื่อนเออนุ๊ก
ว่าไง
นายไปไกลไปความหล่อนายสู้เราไม่ได้หรอก คือเนี่ยเราเนี่ยส่วนสูงไล่เรียกกันเลย
ไล่ไล่
ไล่ไล่กันเลย
เขาเขาไล่เขาไล่เขาไล่เราเนี้ย
แอบอยู่ใกล้กันเอออยู่ใกล้กันเราอายุเท่ากัน
อายุเท่ากันเท่ากัน
เท่ากันเป็นเพื่อนกัน
อ่าวันนี้มาสมัครทหารใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วจ่า
จ่า เอาไปจ่าไม่มาฝึกฮะ
มาเล่นนะครับจ่าให้อภัยนะครับ
เมื่อกี้มึงตีกู
จ่าโกน
จ่าจ่าขอโทษ
น้อยจ่าน้อย
จ่าขอโทษ
เออ
เฮ้ยศรรามเพื่อนมายืนนี่เดี๋ยวผิดล็อก เฮ้ย เราซ้อมกันมาเราไม่กลัวนายหรอกเรากลัวสองคนนี้
ที่สองมาใครก่อนก่อน ที่สองมาใครก่อน ผมก่อนออกผมก่อน
เอาละ
ครับ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนแล้วก็แม่ยกหลายคนเนี่ยแห่ยกพวงมาลัยให้กับสองคนนี้ค่ะสำหรับป๊ายปายโอริโอและทางด้านนุ๊กธนดลนั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยทั้งสองคนได้ไปบุกขึ้นเวทีคณะลิเกชื่อดังอย่างศรรามน้ำเพชรนั่นเองค่ะทั้งเล่นมุกทั้งเล่นลิเกและก็ยังร้องลิเกอีกด้วยงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถูกใจเหล่าบรรดาแม่ยกพ่อยกเอามากๆแห่เอาพวงมาลัยไปห้อยคอแล้วก็มีปีกเงินอีกด้วยงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยได้พวงมาลัยไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียวละค่ะทั้งร้องทั้งเล่นตลกเนี่ยเรียกได้ว่าถูกใจเหล่าแม่ยกกันสุดอ่ะก็เป็นกำลังใจกันกันต่อไปค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ